วันนี้พิธีกรคู่ใหม่ของผมนะฮะคุณแนน
ค่ะ
ครับ
นะฮะแต่คุณมนต์ก็ยังอยู่นะนะฮะสลับกันไปสลับกันมานะฮะเอาล่ะพี่อาทิตย์ฮะ
ยินดีครับยินดี
ถ้าเกิดว่าดูภาพของตลาดหุ้นโอ้เมื่อวานนี้เรานี่ไปอยู่ในสงครามกับเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ยแล้วมันโหดร้ายขนาดนั้นร่วงต่ำลงมานะครับแต่วันนี้พอ
ครับ
rebound ขึ้นมาได้พี่อาทิตย์มองยังไงอ่ะ
ครับสงสัยเมื่อวานนักทุนต่างชาติเข้าใจผิดนะฮะนึกว่าปาเลสไตน์เนี่ยเขียนเป็นปาเลสไทย <laughs> นะฮะ
ปะโท
เออนะครับก็จริงๆก็เป็นเป็นกระแสความวิตกกังวลที่ในมุมของเราก็มองว่าเกินเหตุนะครับกับการที่ดัชนีเนี่ยลงมาลึกขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราดูตลาดต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าไทยแลนด์เนี่ยลงเยอะที่สุด
อืม
ของโลกเลยก็ได้นะครับเมื่อวานนี้นะครับซึ่งในระหว่างวันเนี่ยลบไปประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
คนที่ลบเยอะที่สุดเมื่อวานนี้เห็นจะเป็นญี่ปุ่นประมาณสองนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่โอเคในช่วงท้ายๆเราก็ตีขึ้นมาได้นะครับอันนั้นก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ถามว่าวันนี้เนี่ย
อ่า เดี๋ยวพี่อาทิตย์ช่วยแชร์แชร์กราฟอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับขออภัยฮะ
มันควรจะฟื้นตัวขึ้น อ๋อเคยผิด
แชร์กราฟอีกครั้งหนึ่งให้ผมหน่อยครับครับอ่าเดี๋ยวสักครู่
โทษทีนะครับ อ่ะไปไปไหมครับ
มาแล้วฮะเชิญฮะ
ค่ะ
โอเคนะครับคือในมุมของวันนี้เนี่ยเราก็มองว่าถ้าตามเนื้อผ้าเลยนะมันควรก็ต้องขึ้นน่ะ
อืม
นะครับมันควรจะต้องขึ้นเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณลงเกินเหตุ
อืม
นะครับแต่ทีเนี้ยคำว่าการฟื้นตัวในวันนี้เนี่ยฟื้นตัวในระดับไหนมันถึงจะมีนัยสำคัญมันถึงจะดูสมเหตุสมผลจากการที่เขาลงมาเมื่อวานผมก็มองว่าควรจะขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยๆในหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าอย่างน้อยๆในหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าก็แถวๆสักประมาณสักพันสี่ร้อยสี่สิบถึงหนึ่งสี่สี่ห้า
อือหือ
นะครับถึงจะดูสมเหตุสมผลนะนะครับถ้าเราดูในกราฟ time frame หกสิบนาทีอันนี้ขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ขึ้นเรียบเรียบร้อยแล้วครับครับผม
ขึ้นแล้วค่ะ
อ่าโอเค
อ่าชัดเลยฮะครับ
นะครับ อันนี้เป็นเป็นกราฟรายหกสิบนาทีแล้วนะ
อ่า
นะครับ
อือหือ
อ่าอันดับแรกเนี่ยควรจะขึ้นมาตรงนี้แหละนะครับหนึ่งสี่สามศูนย์เนี่ยคือสั้นๆเนี่ยใกล้ๆถ้าขึ้นมาไม่ได้ตรงนี้ก็ถือว่าตลาดหุ้นไทยนี่แย่มากนะ
อืมครับ
นะเพราะว่าเมื่อวานคุณลงไปตั้งยี่สิบสามสิบจุดอะแล้ววันนี้คุณเด้งได้แค่นิดเดียวเนี่ยถือว่าถือว่าคุณยังอ่อนแรงมากนะครับคุณควรจะเด้งได้เยอะกว่านี้นะ
อืม
อืม
ครับซึ่งโอเคนะครับแนวแนวแนวต้านแรกเนี่ยหนึ่งสี่สามศูนย์เนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหาน่าจะขึ้นมาได้นะครับอ่าแล้วทีเนี้ยนะครับควรจะต้องยืนให้อยู่ด้วยนะครับไม่ไม่ใช่ขึ้นมาแล้วหลุดลงมานะครับถ้าหลุดลงมาเนี่ยถือว่าถือว่าเป็นอะไรที่อ่อนแอมากนะครับในมุมมองของนักลงทุนเลยแหละนะครับทีเนี้ยพอขึ้นมายืนตรงนี้ได้เนี่ย
อืม
step ถัดไปอยู่ตรงไหนผมมองว่าเขาน่าจะขึ้นมาปิด gap ตรงนี้ได้นะ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งสี่สี่ห้าที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือหนึ่งสี่สี่ศูนย์อ่ะกลมๆนะครับหนึ่งสี่สี่ศูนย์เนี่ยนั่นนะคือแนวต้านที่มันควรจะขึ้นไปได้วันนี้แบบสมเหตุสมผลด้วยนะแบบสมเหตุสมผลด้วยเพราะเมื่อวานคุณลงไปเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ทั่วโลกเขาบวกกันนะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณควรจะกลับมาอย่างน้อยใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ
โอ้
สิบถึงสิบสี่ จุด
อื มกดดันนะเนี่ยตลาดหุ้นไทยขึ้นมาแค่
นะครับประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เองฮะ
ใช่ใช่
ครับ
อันนั้นน่ะสิ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าน้อยไป ถือว่าอ่อนแรงเกินเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นจริงหรือว่าแบบความสมเหตุสมผลเนี่ย
อืม
มันจะต้องเห็นเลขวันนี้บวก สิบถึงสิบสี่จุด สิบห้า จุด ต้องมี มันถึงจะย้ำถึงความแข็งแกร่งของตลาด ถ้าไม่เช่นนั้นนะ คุณมน คุณ คุณแนน คุณแสบ
<chuckles> ค่ะ
อ่า
นะ ถ้าไม่เช่นนั้นนะ ขึ้นมาก็คือขึ้นเพื่อลงอ่ะ
อืม
อืมอืมครับครับอ่า
นะครับ
อ่า เอาเพราะฉะนั้นพี่อาทิตย์ก็เดี๋ยวลุ้นช่วงบ่ายอันนี้เพิ่งเปิดนะฮะอาจจะยังไม่ตื่นมานะฮะ
อ่านี่เพิ่ง ใช่ใช่ครับ
ในการเทรดแต่ลุ้นช่วงบ่ายว่ามันควรจะต้องขึ้นประมาณสักสิบกว่าจุดถูกไหม
อืม
ถึงถึงถึงจะโอเคถ้ายังต่ำกว่าสิบจุดเนี้ยพี่อาทิตย์มองภาพไม่โอเคแล้วแล้วเรา
ใช่ครับ ถูกต้อง
วางเป็นสอง scenario ถ้าสมมุติว่า
ใช่ไม่
เกินสิบจุดขึ้นไปเราให้กรอบแนวรับแนวต้านอยู่ณจุดไหนอย่างไร
ครับ อันนี้คือภาพใหญ่นะฮะ ภาพ week นะครับ ภาพ week เนี่ยโอเคเรายอมรับว่ามันเป็น trend line ขาลงเนาะ
อืม
นะครับ คือตอนนี้เราเล่นอยู่ในกรอบขาลง เพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้นะ คุณ คุณแนน คุณแสบครับ
ค่ะ
เป็นลักษณะของการ trading ยังเน้นเล่นรอบ ตราบใดก็ตามที่ index ยังไม่สามารถทะลุ แนว หนึ่งสี่หกศูนย์ ขึ้นไปได้เนี่ย
อืม
นะครับ การลงทุนในช่วงนี้ยังเป็นแบบเล่นรอบ trading ก็คือ
ค่ะ
ตั้งรับแนวรับ พอขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านด้านบนขายนะครับ ถามว่าแนวรับวันนี้อยู่ตรงไหน นะครับ แนวรับวันนี้ผมว่า หนึ่งสี่สามศูนย์ นี่แหละคือแนวรับ
อืม
นะฮะ คือด่านแรกนี่แหละ วันนี้ที่ที่เขากระโดดขึ้นมาเนี่ย คุณควรจะยืนตรงนี้ให้แน่นๆนะฮะ ตรงนี้คือแนวรับ ทีนี้แนวต้านด้านบนก็คือ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ หนึ่งสี่สี่ห้า
ค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้นะ
ครับผม
อืมพี่อาทิตย์มองว่ามี
นะครับแต่ถ้าเป็นภาพสัป
เชิญค่ะ
ภาพครับ ถ้าเป็นภาพสัปดาห์เนี่ย แนวรับเนี่ยค่อนข้างลึกก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยคือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ
อืม
นะครับ นี่คือกรอบของสัปดาห์ ซึ่งกรอบของสัปดาห์เนี่ย
ค่ะ
ถามว่ายังมีความเสี่ยงทางลงไหมยังมีอยู่ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลางว่าจะบานปลายมากน้อยแค่ไหน ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติม ผมเชื่อว่าภาพของ อินเด็กซ์เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการฟื้นตัวเพื่อขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งสี่หกศูนย์ มากกว่าครับ
อืมครับผม
ค่ะ ค่ะมีมุมมองเรื่องของอ่า สงครามเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันแต่ว่ามีเรื่องของความเชื่อมั่นปัจจัยด้านความเชื่อมั่นอะไรที่นักลงทุนสามารถติดตามได้บ้างคะเหมือนจะแบบเป็นข่าวดีที่เราติดตามกันทำให้ตลาดหุ้นเด้งขึ้นมาได้พอมีบ้างไหมคะ
อ่าถ้าช่วงนี้ก็คงเป็นเรื่องของการเจรจา นะครับ ยุติ หยุดยิงในตะวันออกกลาง ซึ่งซึ่งซึ่งถามว่าเขากำลังทำกันอยู่ไหมกำลังทำกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทางทางประธานาธิบดีโจไบเดนเองเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้ามา มาลงตลาดเองนะพูดง่ายๆก็คือเดินทางไปที่อิสราเอลนะครับ เตรียมที่จะเข้าไปพูดคุยแล้วก็ไปเจรจานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีโต๊ะเจรจาเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าตลาดน่าจะตอบรับเชิงบวก
อืม
อืมครับผม
นะครับคือตอนนี้เราถูกกดดันด้วยปัจจัยต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่หุ้นบ้านเราจะขึ้นก็ต้องขึ้นด้วยปัจจัยจากต่างประเทศเป็นตัว support ครับ
ครับผมนะฮะคือคุณไบเดนไปอิสราเอลนะฮะคุณปูตินก็ไปเจอคุณสีที่จีน
อืม ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห ครับผมอ้าวเดี๋ยวติดตามดูกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอ่าหุ้นที่น่าสนใจฮะพี่อาทิตย์ฮะ
ครับแน่นอนนะครับถ้าเป็นหุ้นที่เราแนะนำในวันนี้เนี่ยนะครับเรา คล้ายๆกับอเมริกานะครับอเมริกาเนี่ยเน้นในเรื่องของผลประกอบการถูกไหมฮะคือเมื่อคืนนี้โอ้โหดาวโจนส์ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยกับเหตุการณ์โจมตีกันในในตะวันออกกลางนะครับก็คือนักลงทุนเนี่ยไปโฟกัสกันที่ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนซึ่งถ้าเป็นสัปดาห์นี้นะครับกลุ่มบริษัทหรือว่าธุรกิจที่จะมีการประกาศงบในสัปดาห์นี้เนี่ยคือกลุ่มธนาคาร นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะโฟกัสไปที่กลุ่มธนาคารเนี่ยในการเก็งกำไรหรือว่าในการเล่นรอบนะครับตัวแรกที่เราเลือกมาคือตัว บี บี แอล
อืม
ครับ บี บี แอล นะครับคาดว่างบในไตรมาสที่หนึ่งที่จะประกาศออกไตรมาสที่สามที่จะประกาศออกมาเนี่ยนะครับอาจจะมีการชะลอตัวลงมาประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะแต่ว่า Year on Year เนี่ยโตแรงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโตแรงถึง
อืม
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมว่า โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับยังไม่ได้มีอะไรเสียหายสำหรับ บี บี แอล ใน timing นี้นะฮะแนวรับก็หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอยู่ตรงนี้เลยแหละนะครับตรงนี้เป็นโซนแนวรับของ บี บี แอล นะครับหนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทเป็นแนวรับนะครับแนวต้านก็ไฮเดิมแถวๆนี้นะครับคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท
อืม
ค่ะ
สำหรับตัว บี บี แอล ครับ
ครับผมอีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นตัว EGCO นะครับเป็นโรงไฟฟ้านะครับเป็นโรงไฟฟ้า ไอ พี พี นะครับตัวนี้ย้ำสักนิดนึงนะครับหลายท่านอาจจะงงสับสนว่าอะไรเป็น เอส พี พี อะไรเป็น ไอ พี พี นะครับ EGCO กับราชบุรีนี่คือ ไอ พี พี นะฮะ บี กริม จี พี เอส ซี แล้วก็ อ่า กัฟ เป็น เอส พี พี นะครับซึ่ง EGCO กับราชบุรีเนี่ยเวลาที่น้ำมันขึ้นถ่านหินขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งราคาก๊าซขึ้นเนี่ย EGCO กับราชบุรีไม่ได้รับผลกระทบนะฮะเพราะเขาสามารถผลักภาระต้นทุนพลังงานให้กับทาง อี แก ที ได้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนวิตกกังวลนะครับว่า ไอ้ตัว EGCO กับราชบุรีเนี่ยไม่ค่อยมี Growth Story แล้วนะฮะคือเป็นโรงไฟฟ้าที่อิ่มตัวแล้วแล้วก็โรงไฟฟ้าเดิมๆที่มีอยู่ก็กำลังจะใกล้หมดอายุอะไรประมาณอย่างนั้นเขาก็เลยค่อนข้างกังวลกันนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันมีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะจนทำให้ Dividend Yield เนี่ยมันเพิ่มขึ้น
อืม
จนมีความน่าสนใจ
อืม
นะครับตอนนี้ Dividend Yield ของ EGCO กับราชบุรีเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า พี อี ถูกมากนะครับต่ำกว่าสิบ Price per book ถูกมากต่ำกว่าหนึ่งเท่า นะครับเทียบกับ จี พี เอส ซี บี กริม ทั้งๆที่ราคาลงมาเยอะๆแต่ พี อี ยังสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าอยู่นะนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ
อืม
EGCO ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้าครับก็เลยเลือก EGCO เนี่ยมาเป็น top pick ในวันนี้นะครับแนวรับนะครับพอดีราคามันไหลลงมาให้นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะดีในการเข้ารับนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
บาท แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับเป็นแนวรับนะครับพอดีกราฟผมไม่ขึ้น
อืม
ครับผมอ่ะประมาณนี้
ตรงนี้นะคือแนวรับเลยแหละนะครับส่วนแนวต้านก็ใช้เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ก็ได้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทเป็นแนวต้านครับ
ครับผม
ค่ะ อ่ะคราวนี้แนนมีนักลงทุนสอบถามมาเรื่องเกี่ยวกับตัวหุ้นค่ะตัวแรกเลยค่ะพี่อาทิตย์ตัวฮาน่าค่ะ
โอ้โหเพิ่มทุนด้วยครับ
อ่าฮาน่ามีประเด็นในเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับซึ่งซึ่งผมมานั่งตรงนี้ผมอาจจะยังไม่ได้เห็นราคาที่ชัดเจนนะนะครับแต่อยู่ในเลนส์ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปดบาทเก้าสิบสตางค์นะครับอันนี้ราคาหุ้นก็ปรับตัวลดลงมาตามราคาเพิ่มทุนที่เกิดขึ้นนะครับอ่า
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยดู
อืม
แต่ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ
ค่ะ
อ่าถ้าราคาหล่นลงมาอยู่ในโซนที่ไม่ได้หลุดนะครับราคาเพิ่มทุนตรงนี้ก็ยังสามารถรับได้หรือว่าเก็งกำไรได้ครับหรือว่าคนที่ถืออยู่แล้วก็ถือต่อได้ครับไม่ได้มีเสียอะไรเสียหายครับ
อืม
อืมค่ะ
ครับผม
อ่าถัดไปค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะตัวคอมเซเว่นค่ะ
อ่ะ คอมเซเว่นก็รอดูในเรื่องของผลประกอบการนะครับในในช่วงไตรมาสที่สามแต่ว่าผลประกอบการของเขาเนี่ยน่าจะดีทยอยดีขึ้นนะนะครับในไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่นะครับจากเหตุผลในเรื่องของการเปิดขายพวกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทั้ง
อืม
ของ Apple เองก็ดีหรือว่าของ มือถือค่ายอื่นๆเองก็ดีเนี่ยนะครับซึ่งผลบวกต่างๆเนี่ยมันจะเห็นผลชัดเจนในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยมากกว่าไตรมาสที่สาม นะครับเพราะฉะนั้นอดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเนื่องจากราคาเขาหลุดเส้นสองร้อยวันลงมานะครับก็ต้องบอกว่า price pattern ในช่วงนี้ดูไม่ดีนะครับถ้าเอา
อืม
safe เอาชัวร์รอนะฮะรอเขาขึ้นมายืนเหนือ เส้นสองร้อยวันตรงนี้ก็คือสามสิบบาทยี่สิบสตางค์ค่อย follow ตามนะค่อย
ค่ะ
follow ตามนะสำหรับคอมเซเว่น
อืม
นะครับช่วงนี้ wait and see ก่อนนะครับ
อืมอ่ะตัวสุดท้าย
ค่ะอ่ะมีอีกสักสองตัวได้ไหมคะบอกทีเดียวเลยค่ะเป็น
ครับ อ่ะเชิญฮะ
บี ซี เอช ค่ะ
อ่ะ บี ซี เอช โรงพยาบาลนะครับตัวนี้นะครับค่อนข้าง outperform ตลาดมากนะครับตลาดลง บี ซี เอช ไม่เคยลงเลย
อืม
นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากใครมีอยู่ถือต่อ นะครับใครมีอยู่ถือต่อนะครับงบคิว
ค่ะ
สาม ที่ประกาศออกมาน่าจะดีมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับตัวนี้ก็สามารถเล่นซื้อเล่นแนวรับได้นะฮะสิบเก้าบาทแปดสิบ ยี่สิบบาทตรงนี้สามารถรับได้ครับ
อ่าโอเคค่ะ
นะครับรับได้นะฮะแนวต้านก็จะมียี่สิบเอ็ดบาท ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบตรงนี้นะครับเป็นแนวต้านถัดไปครับ
ค่ะตัวสุดท้ายค่ะพี่อาทิตย์ เค เค พี ค่ะ
เค เค พี นะครับอยู่ในกลุ่มธุรกิจแบงค์นะครับแต่ว่าอยู่ในกลุ่มธุรกิจที่เป็นเน้นปล่อยสินเชื่อรถยนต์ตัวนี้นะครับภาพรวมในช่วงนี้ ดูไม่ดี
อืม
นะฮะดูไม่ดีนะครับเหตุผลเพราะว่าช่วงนี้มีข่าวในเรื่องของรถยึดเนี่ยเยอะก็คือคนซื้อรถไปแล้วเนี่ยไม่มีกำลังที่จะจ่ายค่างวดนะฮะก็เลยโดนยึดเนี่ยเยอะก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ
อืม ค่ะ
เอ็น พี แอล แล้ว เค เค พี เองก็มีพอร์ตที่เป็นธุรกิจหลักทรัพย์ด้วยซึ่งตอนนี้เราก็เห็นภาพชัดเจนอยู่แล้วว่าธุรกิจหลักทรัพย์ในมูลค่าการซื้อขายมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินเพราะฉะนั้นในกลุ่มธุรกิจหลักทรัพย์เองของ เค เค พี ก็ไม่ดีด้วยนะครับตัวนี้ Wait and see ถ้าชอบแบงก์เมื่อกี้เลือกให้แล้วครับ บี บี แอล หรือถ้าชอบไซส์เดียวกันก็ Tisco จะดูดีกว่าครับ
อืมโอเค
อือฮึเอาแนวรับแนวต้านสักหน่อยให้ให้นักลงทุนหน่อยไหมฮะครับ
แนวรับนะครับห้ามหลุดนะครับตัว เค เค พี ห้ามหลุด ห้าสิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์หรือเอากลมๆก็ ห้าสิบสอง บาทห้ามหลุดครับรอบนี้นะครับถ้าหลุดคัดนะฮะสำหรับตัว เค เค พี นะครับแนวต้านก็ไฮเดิมตรงนี้นะครับห้าสิบห้าบาทครับ
ครับผมขอบพระคุณมากๆครับพี่อาทิตย์ครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม